สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ2ตัวบนนะครับผมนะเป็น แนวทางดับ2ตัวบนนะครับหรือว่าเราจะปรับสูตรนะครับจากตอนแรกนะครับจะดับ3ตัวบนนะครับนะก็เปอร์เซ็นต์นะครับในการ เข้านะ เราจะปรับให้มัน แน่นขึ้นนะครับหรือว่าหลุดน้อยลงนะครับนะสูตรก็ใช้หลักแสนครั้งก็คือใช้หลักแสนนะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่3นะครับใช้หลักแสนหน่วยครั้งที่3บวกกันนะครับก็จะได้ตัวเลขที่เป็นเลขดับนะครับประจำงวดต่างๆนะครับสถิติตั้งต้นก็จะเป็น1กรกฎาคม66นะครับนะผมจะเลื่อนให้ดูนะครับนะก็คือดับ4นะครับก็ มาที่605นะครับดับอยู่นะครับแล้วก็16กรกฎาคมดับ6มาที่530นะครับนะและก็ในส่วนของ31กรกฎาคม66ดับ1มาที่453นะครับนะ มาดูในส่วนของ16สิงหานะครับนะ16สิงหาดับ9มาที่782นะครับหลักๆเราจะให้ดับ2ตัว นะครับ1กันยานะครับดับ ที่1มาที่78นะครับและก็16กันยาดับที่1นะครับ ตรงนี้เรา หลุดนะครับนะหลุดหลัก10นะครับนะ ก็วันที่16กันยาหลุดนะครับ7นะครับ7นะครับก็คือดับ7ในส่วนของ1ตุลานะครับมาที่02นะครับ16ตุลานะครับดับ3มาที่46 1พฤศจิกนะครับ ดับ9มาที่51นะครับนะ16พฤศจิกนะครับดับ6มาที่90นะครับ1ธันวานะครับ ดับ3มาที่97นะครับแล้วก็16ธันวาดับ2นะครับมาที่57นะครับ30ธันวาดับ7นะครับมาที่44นะครับแล้วก็17มกรานะครับ17มกราดับ8มาที่79นะครับแล้วก็1กุมภาดับ7มาที่63นะครับแล้วก็16กุมภาดับ7มาที่95นะครับนะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะหรือใครจะให้เป็นดับ3ตัวเลยก็ได้แต่มันมีความเสี่ยงนะครับนะผมให้ไปที่2ตัวแล้วกันนะครับหรือว่าใครจะตัดเป็น3ตัวก็ได้นะครับนะลองเสี่ยงดู1มีนาครับผม1มีนาเราได้เลข6 6ไม่มา2ตัวบนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ6ไม่มา2ตัวบนนะครับหรือว่า ถ้าจะ เสี่ยงเพิ่มเติม ดับ3ตัวบนก็ลองพิจารณาดูนะครับก็สรุปก็คือ6ไม่มา2ตัวบนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ